โครเอเชียพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่ต้องการย้ายไปที่นั่น แถมโควิดก็ไม่ได้พุ่งมาก ในเวลาแบบนี้นักท่องเที่ยวเขาอึดอัดกันเต็มทน เขาอยากจะออกไปเที่ยวโลกภายนอก แล้วก็คือจริงๆส่วนใหญ่ที่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเขาก็ไม่ได้กลัวโควิดกันซะแล้วด้วย แต่ทีนี้ก็จะมีประเทศส่วนใหญ่ก็ยังลีลาว่าต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังไม่ได้พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยว นะครับ แต่ว่าไม่ใช่สำหรับโครเอเชีย เพราะโครเอเชียเนี่ยตั้งแต่ต้นตั้งแต่กลางปีที่แล้วเลย ก็คือเปิดรับทุกคนอยู่แล้ว เรามีติดตามคนอเมริกันที่เป็นยูทูบเบอร์นะที่เขาไปเที่ยวตามที่ต่างๆเนี่ย ในช่วงเวลานั้นที่ชาวอเมริกันถูกปิดกั้น แม้แต่ยุโรปเองก็ยังปิดกั้นไม่ให้อเมริกาเข้านะ ในช่วงเวลานั้นนะแต่เขาก็ยังมาเที่ยวโครเอเชีย แล้วก็ประเทศในแถบนั้นฉะนั้นคือโครเอเชียเปิดรับมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เรามาดูสถิติโควิดของโครเอเชียสักนิดนึง สังเกตว่าคือโครเอเชียเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามประเทศอิตาลีนะ แล้วก็ช่วงตั้งแต่เปิดมาก็คือยังไม่ได้พุ่งโควิดยังไม่ได้พุ่ง ก็มาพุ่งตอนหน้าหนาวเช่นเดียวกันกับประเทศในยุโรป ซึ่งหน้าหนาวมีผลจริงๆ แต่สังเกตว่าตอนนี้เขาลดแบบฮวบฮาบมากตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมเลย แสดงว่าโครเอเชียก็ฉีดวัคซีนเยอะเหมือนกันหรือเปล่า คือลดแบบฮวบเลยอ่ะ ฉะนั้นก็คือเรียกได้ว่ายิ่งถ้าใครฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ย ยิ่งแบบไม่ต้องมากังวลอะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะ ก็คือสรุปว่าถ้านักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนมาแล้วเขาไม่ต้องมากลัวเลยว่าเขาจะไม่กลัวว่าไม่ปลอดภัย สิ่งที่เขาต้องการกลายเป็นเรื่องของความสะดวก สำหรับโครเอเชียเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะเข้านะ ซึ่งเราไม่สามารถณวันที่พูดนะ เรายังไม่สามารถขอวีซ่า ระยะสั้นของโครเอเชียได้โดยตรง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ต้องขอผ่านทาง VFS แต่ตอนนี้เขายังเปิดเฉพาะบางประเภทรวมทั้งวีซ่าสำหรับครอบครัวอยู่ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครไม่มีวีซ่าของโครเอเชียโดยตรงก็สามารถใช้วีซ่าเชงเก้นที่ยังไม่หมดอายุ แล้วก็ต้องเป็นแบบ 2 ครั้งหรือ multiple นะ ถ้าให้ชัวร์ก็ multiple แล้วก็ยังไม่หมดอายุ ก็แสดงว่าควรจะต้องเป็นแบบอย่างน้อย 1 ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คืออันนี้เรื่องนี้ไม่ค่อยแน่ใจต้องเช็คดูอีกทีนึงแต่เรื่องที่ต้องเป็น multiple แล้วก็ยังไม่หมดอายุเนี่ยชัวร์ ก็คือสามารถใช้วีซ่าเชงเก้นเข้าโครเอเชียได้ รวมถึงถ้าเกิดว่ามีวีซ่าระยะยาว National Visa อะไรของยุโรปเนี่ยก็เข้าได้ด้วยเช่นเดียวกันอยู่แล้ว เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ในขณะที่ประเทศส่วนใหญ่ในยุโรปเนี่ยก็ยังคงปิดพรมแดนสำหรับคนที่ไม่ใช่ชาวยุโรปนะ ก็แปลกเนาะ ก็คือประเทศในยุโรปเนี่ยเชื้อเยอะกว่าแท้ๆแต่ไม่ได้ปิดกั้นกันเอง แต่ไปปิดกั้นคนข้างนอก แต่โครเอเชียยังคงต้อนรับทุกคนที่มาจากอเมริกา และประเทศอื่นๆอีกมากมาย คืออเมริกานี่เชื้อเยอะเสียชีวิตเยอะที่สุดแต่โครเอเชียก็ต้อนรับมาตลอด แล้วก็เคยนำเสนอข่าวไปว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งต้องการที่จะมาพักผ่อนในไทยคือเขาเกษียณแล้วเขาก็อยากจะมาแบบหนีหนาวใช่ไหมปีนึงก็อยู่ไทยสัก 3-4 เดือนคือเขามาทำเป็นประจำอยู่แล้วก่อนโควิดแต่พอโควิดปุ๊บประเทศไทยท่ามากก็พิธีกรรมเยอะเขาก็เลย คือมันค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าจะหลุดจากการกักตัวได้เนี่ยเขาก็เลยมองหาที่อื่นที่มันไม่ยุ่งยากก็ไปเจอโครเอเชียปรากฏว่าเขา ตัดสินใจลองมาอยู่โครเอเชียเขาบอกติดใจมากทำไมเราไม่มาก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วโอ้โหนี่แหละครับก็คือเขามาประเทศไทยด้วยความเคยชินเฉยๆด้วยชื่อเสียงของเราทั้งที่ในโลกนี้ยังมีที่ดีๆอีกมากมาย ก็ไม่จำเป็นว่าต้องมาประเทศของเราอย่างเดียวเพราะว่าพิธีกรรมเยอะ ก็ในตอนนั้นที่เคยนำเสนอข่าวเนี่ยก็คือโครเอเชียก็ไม่ได้มีการกักตัวนะ แต่อาจจะมีการต้องตรวจโควิดมา ก็คือทาง เนี่ยโครเอเชียเองก็มีชายหาด ทะเลอเดรียติกที่สวยงามใช่ไหมแล้วก็มีเกาะที่สวยงามต่างๆแล้วก็มี เมืองของ Game of Thrones เหรอ ก็คือชื่อนี้นะที่เปิดต้อนรับก็คือคนที่ไม่ใช่ชาวยุโรปได้ถ้าเกิดเขามีการเตรียมเรื่องของใบตรวจโควิดหรือว่ามีการที่จะกักตัว ก็คิดว่าถ้ามีใบตรวจโควิดก็คงไม่ได้ให้กักตัว แล้วตอนนี้มันง่ายขึ้นแล้วสำหรับคนที่ต้องการจะอยู่ในโครเอเชียให้นานขึ้นกว่าเดิม แต่อันเนี้ยคงจะหมายถึงอเมริกันหรือประเทศไฮๆนั่นแหละเพราะว่า เขาบอกว่าเขาจะให้วีซ่าเป็น Resident Permit ถึง1ปีเลยสำหรับคนที่เป็น Remote Digital Workers ก็คือคนที่จะมาทำงานแบบระยะไกลอ่ะก็แทนที่จะ work from home ก็ work from anywhere แทนใช่ไหมก็มานั่งทำงานที่โครเอเชียซะเลยก็คือนักท่องเที่ยวจาก นอกยุโรปเนี่ยสามารถได้ resident permit ถึง1ปีเลย ก็คือเขาไม่ต้องมี tourist visa ที่จะเข้าด้วย คงหมายถึงประเทศไฮๆแล้วคงไม่เกี่ยวกับประเทศอย่างเรา ที่ไปไหนก็ต้องขอวีซ่า ก็นโยบายของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากดูไบ ดูไบเป็น เมืองทะเลทรายใช่ไหมมันต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าดูไบ เดิมเขาก็ไม่ได้มีอะไรเลยเป็นทะเลทรายทุกอย่างก็คือสร้างด้วยฝีมือมนุษย์ก็ดูไบก็ใช้งบการตลาดในการที่จะเปิดการท่องเที่ยวอย่างมากมายแต่ก็ถือว่าโอเคอะนะใช่ไหมแต่ว่าโครเอเชียก็คือจะไปเน้นที่ long term tourism แทน คือ long term tourism เนี่ยมันก็จะดูเหมือนคล้ายๆกับของเราแต่ว่าของเรานี่คือ ต้องจ่ายอะไรเยอะแยะเลยกว่าจะเข้ามาได้แต่อันนี้คือเขาจะง่ายกว่าไหม คือเขามีกฎใหม่ตั้งแต่วันที่1มกราคมแล้วก็มีผู้สมัครรายแรกได้เข้ามาแล้วก็คือในวันที่15คงไม่ใช่คนแรกหรอกนะคนนี้ <laughs> เพราะว่ามันประกาศ1มกราแล้วก็เข้ามา15มกราคงไม่ใช่คนนี้ที่เป็นคนแรก ชาวอเมริกันคนนี้ โอ้คนแรกว่า <laughs> บอกว่า ได้รับการต้อนรับคือได้รับเกียรติยศอย่างไม่คาดฝันเพราะว่าจะกลายเป็น digital nomad ที่ตามกฎใหม่ของโครเอเชียคนแรกที่ได้รับการต้อนรับเข้ามา แถมยังมีสื่อต่างๆ แล้วก็ทีวีมาสัมภาษณ์ด้วย เราควรจะทำอย่างนี้ คือเราต้องการได้นักท่องเที่ยวเข้ามาเหมือนเดิม แถมยังต้องการแบบ long term ลองต้องการ long term ก็ลองคือคนอยู่ยาวก็ต้องการไป เพียงแต่ว่าเราต้องให้เกียรติยศกับเขาด้วยก็คือมาสัมภาษณ์เลย ให้การยกย่องอ่ะผู้กล้ารายแรก ๆ ที่จะตัดสินใจเข้ามาอยู่ประเทศเราอย่างระยะยาว แล้วก็คนนี้ก็คือได้ทำงานเป็น remote workers ก็คือคนที่ทำงานระยะไกลเนี่ยนะ คือทำงานแต่ที่ไหนก็ได้นั่นแหละ มาถึง 15 ปีแล้ว โอ้โห น่าอิจฉาจริงๆ ก็มีบริษัทส่วนตัว ที่อยู่ทั่วเลยทั้งอเมริกาอังกฤษแล้วก็เม็กซิโก ก็คือสุดท้ายเขาก็ได้เป็น one year permit เลย ได้อยู่ถึงปีหนึ่งเลย อ๋อ แล้วเมื่อฉันมาถึงโครเอเชีย คือเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับดิจิตอลเนาะ ก็คือเขายังสามารถไปต่อที่ประเทศอื่น ๆ ในยุโรปได้ด้วย คือยุโรปเนี่ยเขาปิดกั้นคนนอกยุโรป คือต้องบอกก่อนว่าประเทศไทยคืออยู่ในรายชื่อที่โชคดีที่ยังคงเข้ายุโรปได้ ในขณะที่ประเทศส่วนใหญ่ในโลกนี้ ไม่สามารถเข้ายุโรปได้นะตอนนี้ แต่ว่าเมื่อเขามาสตาร์ทที่โครเอเชีย คือเขาเป็นอเมริกันใช่ไหมยุโรปไม่ให้อเมริกันเข้า แต่ว่าถ้าเกิดเขาเดินทางจากโครเอเชีย ซึ่งเป็นประเทศในยุโรปเหมือนกันเนี่ยเข้าสู่ประเทศอื่นได้วะ คือมันเป็นจุดเริ่มต้นเลยอ่ะ คือเข้าโดยตรงไม่ได้ แต่ว่าเข้าผ่านทางประเทศข้างเคียงได้ ก็คือเธอคนนี้ที่ว่าเป็นนักธุรกิจดิจิทัลเนี่ยนะ ก็ได้มาอยู่โครเอเชียพร้อมกับสามีชาวอเมริกันเชื้อสายโครเอเชีย ที่มีพ่อแม่อยู่บนเกาะนี้อ่านว่าอะไร อ๋อแต่ปัจจุบันคือหย่ากันไปแล้ว แล้วก็ตอนช่วงเวลานั้นก็ไม่รู้ว่ามีทางเลือกอะไรบ้างที่จะอยู่โครเอเชียได้ในฐานะเป็นพลเมือง ฉะนั้นเลยต้องกลับไปใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้กฎหมายนี้ทำให้เธอสามารถมาอยู่ในโครเอเชียได้ถึง1ปี ลองคิดดูนะครับ ของเราเนี่ยใครจะมาอยู่1ปีนะ ถ้า1ปีเต็มเลยก็คือเกษียณแล้วทำวีซ่า non immigrant OA OX เนี่ยเสียค่าใช้จ่ายมากมาย ต้องซื้ออะไรต้องทำอะไรเยอะแยะ หรือถ้ายังไม่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ก็ทำ Special Tourist Visa แต่จะอยู่ได้แค่ 9 เดือน ก็ต้องเสียเยอะแยะ คือเรียกได้ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยเสียเยอะแยะเหมือนกัน แต่ก็เพื่อที่จะอยู่ได้1ปี แต่อันนี้คือเขาได้อยู่1ปีโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลย เธอก็บอกว่าที่อยู่ที่เนี่ย perfect มากๆ ผู้คนก็ friendly แล้วก็ยังมีวัฒนธรรม มีศิลปะ มีความสวยงามอะไรต่างๆ มัน perfect มากๆ ฉันอยู่อย่างมีความสุขทุกวัน ดีจริงๆ อีกหน่อยเราจะได้เป็นอย่างนี้ไหม เอาขอแก้นิดหนึ่งไม่ได้ว่าไม่ถึงขั้นว่าไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ว่า ในเมื่อมาอยู่ในฐานะคนจะทำงานก็จะต้องเขาบอกว่าเขาจะต้องเตรียม รายละเอียดว่าเขาทำเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ผู้จ้างอยู่ที่ไหน แล้วก็แสดงให้เห็นว่าบริษัทของฉันก็คือได้เปิดจริงๆ แล้วก็ฉันมีงบประมาณที่จะมาอยู่ในที่นี่ได้อิสระ แล้วก็มีประกันสุขภาพ แล้วก็สถานที่ที่ฉันจะไปอยู่คือที่ไหน ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายโดยรวมเทียบกับมาอยู่ที่นี่แล้วอันไหนมันจะเยอะกว่ากัน แต่เธอก็แถมท้ายว่าทุกอันที่ว่ามาเนี่ยคือบังเอิญว่าเขามีประสบการณ์ไปทำงานลักษณะนี้มานานแล้วที่ทำงานอยู่เขาเรียกว่าจากที่ไหนก็ได้ใช่ไหมฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆของเขาที่จะเตรียม ต่อไปจะขอพูดแบบข้ามๆนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของคนที่ได้ย้ายมาอยู่โครเอเชียนะซึ่งยาวมากๆเลย ก็โครเอเชียเนี่ยเป็นประเทศที่มีวิถีชีวิตแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะเป็นชื่อทะเลที่อยู่ทางตอนใต้ของยุโรปที่มีเกาะมากกว่า 1,000 เกาะเลยเหรอโอ้ แล้วก็โครเอเชียเป็นประเทศที่ปลอดภัยนะครับแล้วสำหรับคนที่ต้องการมาทำงานแบบ digital nomad คือมันทั้งอบอุ่นแล้วก็มีทั้งการต้อนรับอย่างดีจากทางประเทศ แล้วก็ผู้คนก็ยอดเยี่ยม ผู้คนที่นั่นก็ พูดภาษาอังกฤษได้อย่างดีมากๆเลยแล้วก็อินเทอร์เน็ตก็ดีและแถมยังสามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้อย่างง่ายมากกับประเทศอื่นๆในยุโรปด้วยคือเหมือนมาตั้งฐานได้เลยเพราะเขาไม่ต้อนรับคนอเมริกันในขณะนี้ แล้วก็วิถีชีวิตก็ดีมากๆที่นี่ ครับก็จากวิดีโอนี้เนี่ยซึ่งไม่ได้อ่านหมดนะใครอยากจะอ่านเรื่องราวของคนอื่นๆที่เหลืออีกเยอะแยะมากมายก็มาดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับซึ่งเรามานำเสนอเพราะว่ายังมีอีกประเทศอื่นๆอีกด้วยนะที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวในเวลาแบบนี้แล้วก็ สามารถที่จะไปอยู่ได้แบบสบายใจคือมีที่ดีๆไม่ได้มีแต่ประเทศของเราอย่างเดียวก็คือเราน่าจะเปิดโลกให้ตัวเองได้รับรู้ว่ามีที่อื่นๆอยู่ด้วยก็ไม่ได้บอกว่าที่ไหนดีหรือไม่ดีกว่ากันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับ เพื่อนๆที่เคยไปโครเอเชียมาแล้วหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ